สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดค่ะ และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 ค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนนะคะ ถึง 14 พฤษภาคม ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมค่ะ ถึง 14 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ทั้งคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสด ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่7ถ้วยค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ ไพ่4ดาบค่ะ และเป็นไพ่3เหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เป็นคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุที่ณปัจจุบันนี้ คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดหนึ่งเลยเนาะอาจจะเป็นในเรื่องราวของสุขภาพของคุณเองนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมที่จะดูแลใคร นะคะ ไม่พร้อมที่จะทุ่มเทกับใครแค่ดูแลสุขภาพตัวเองก็แทบจะแย่แล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยเลือกที่จะ ไม่จริงจังกับใครนะคะสองนะคะ คุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกทางเลือก เป็นความสัมพันธ์ที่เจอคนที่มีตัวเลือกเยอะ เจ้าชู้อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะ เพิ่งทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งเนาะอาจจะเป็นจากการทำงานก็ได้นะคะ ทำงานที่เดียวกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะแล้วก็ทำให้ไม่สามารถที่จะเปิดเผยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนได้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงเดือนมกราคม 2568 นะคะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ The Star นะคะ ไพ่ King ถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The Magician ค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ ความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ คนเก่าๆมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับเข้ามานะคะทั้งคนที่โสดแบบโสดสนิทเนาะแล้วคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะก็มีโอกาสที่คนเก่าๆจะกลับเข้ามานะคะมีโอกาสที่จะมีตัวเลือกทางเลือกใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน นะคะก็อยู่ที่ว่าคุณจะคุยไหมคุณจะเปิดโอกาสไหมเท่านั้นเองนะคะ เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับความคิดและความรู้สึกของ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยนะคะแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนมาดูกันค่ะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและคนที่คุณคุยอยู่คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุไฟก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยค่ะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่7ไม้เท้าค่ะ ไพ่5ดาบนะคะ ไพ่8เหรียญนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ คุณมีกำแพงนะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีกำแพงกับคุณก็ได้ คุณยังอยากที่จะทำความรู้จักกับคนคนนี้อยากจะเอาชนะใจเขา อยากจะค่อยๆประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันไปได้ตลอดรอดฝั่ง แต่ถามว่าตัวคุณมีความกังวลไหมคุณก็มีความกังวลค่ะเพราะความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่ามันพร้อมที่จะหลุด มือของจากคุณตลอดเวลาเขาพร้อมที่จะไปตลอดเวลาถ้าหากว่าคุณปล่อยปละละเลย นะคะซึ่งแอบมีความกังวลอยู่เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนคนนั้นค่ะคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุยอยู่ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่8ไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบนะคะ ไพ่10ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่2ดาบชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุม มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยนะคะแล้วก็มีชาวราศี ธนูลัคนาธนูมีชาววันพุธค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้คุยกับใครก็ได้นะคะไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ไม่รู้สึกว่าเขาอยากตัดสินใจ อยากสื่อสาร กับคุณเพื่อที่จะตัดสินใจว่าความสัมพันธ์นี้เราจะไปต่อกันดีหรือเปล่าเพราะเขาก็รู้สึกว่า เขาเหนื่อย เหนื่อยที่ต้องแบกความสัมพันธ์เหนื่อยที่ต้องแบกปัญหาเหนื่อยที่ต้องแบบ เข้าหาคุณก่อน นะคะ เนาะเขาอยากคุยกับคุณค่ะเขาอยากเปิดใจ ประกอบการตัดสินใจของตัวเขาเองด้วยนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเดินไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ ไพ่เดทนะคะ ไพ่ หกดาบนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทเลยนะคะไม่รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะในส่วนของ outcome คุณน่าจะตัดทุกคนออกจากชีวิต หมายถึงว่าทั้งคนที่เข้ามา ใหม่หรือว่าคนเก่าที่กลับเข้ามาคุณรู้สึกว่าคุณไม่เอา คุณอยู่กับตัวเองดีกว่า นะคะเพราะว่าคนเหล่านั้นไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของคุณเองนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย มารู้สึกว่าอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดแล้วก็อารมณ์นะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันหรือมีคำพูดแล้วก็อารมณ์ที่ฟาดฟันกันอะแต่ก็ยังไม่ได้ไปไหนอะก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะดังนั้นอย่าให้ต้อง หมางใจกันเลยนะคะถ้าหากว่าจะไม่คุยแล้วก็พูดกันดีๆจะเลิกคุยแล้วก็พูดกันดีๆแต่ถ้าหากว่าจะอยากที่จะคุยกันต่อก็ต้อง ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์แล้วก็คำพูดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ The Sun ค่ะ ไพ่ Emperor นะคะ ไพ่8ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่1เหรียญชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะไพ่บอกว่าจงเป็นตัวของตัวเองค่ะ จงเป็นตัวของตัวเองถ้าหากว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่จะรักเราก็ควรที่จะรักที่เราเป็นเราแต่เราต้องเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดี นะคะส่วนคนที่เป็นคนโสดแบบมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณพิจารณาความสัมพันธ์นี้ได้นะคะว่าการที่คุยกับคนคนนี้มาสักระยะหนึ่งเนี่ยแล้วเราบอกความต้องการของเราไปแล้ว เขาก็บอกความต้องการของเขามาแล้วอะ เราก็ควรจะดูอะค่ะพิจารณาค่ะว่า สิ่งที่เราและเขาต้องการอะมันสามารถที่จะเติมเต็มกันและกันได้หรือเปล่าบางครั้งบางทีเราอาจจะมีความคาดหวังมากจนทำให้เรารู้สึกว่า จะเดินหันหลังไปมันก็เสียดายอะเรามีความคาดหวังว่ามันจะเป็นไปได้ ตามที่เราคาดหวังไว้แต่ คุณต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะไม่มีใครได้อะไรดั่งใจไปซะทุกอย่าง 100% เผื่อใจค่ะ นะคะแล้วก็ ลองตรองดูว่าความสัมพันธ์นี้มันเติมเต็มหรือเปล่า การอยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณมีความสุขจริงๆไหมหรือคุณแค่คาดหวังแล้วก็หลอกตัวเอง นะคะเป็นกำลังใจให้เนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ